สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ พบกับผมนะครับ ช่องคนสานแหแหทำมือสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมา เปลี่ยนลูกแหให้ดูนะครับ คือว่าตอนนี้นะครับก็ต้องการน้ำหนักแหเพิ่มนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องรื้อของเก่าออกทั้งหมดนะครับ และเอาลูกแหใหม่นะครับ เอา ลูกใหญ่มาใส่นะครับ ให้มันหนัก ง่ายๆครับ วิธีแรกก็คือ เราต้องตัด ตัดลูกแหออกก่อนนะครับ เห็นไหมเอ่ย เนี่ยครับ ถ้าเราตัดเราต้องตัดตรงนี้นะครับ ตัดใต้ตานะครับ ใต้ตาสุดท้ายนะครับ ที่เราตอนเราติดลูกนะครับ ตัดไปเลยครับ ตัดให้มันใกล้ๆชิดปมนะครับ แต่อย่าอย่าไปโดน เนื้อแหด้านบนนะครับ นี่ครับ ตัดตรงนี้นะครับ ใต้นี่ครับ ใต้ปมนะครับ ใต้ปมตรงนี้นะครับ ตัดให้มันใกล้ๆหน่อยครับ เนี่ยจากจากคลิปที่แล้วอ่ะที่เรา ที่เราใส่ลูกแหแบบ แบบไม่ได้มัด ตายตรงลูกแหครับ เวลาเราแกะก็จะแกะง่ายนะครับ อ่านี่เห็นไหม นี่ครับ เราก็แค่หยิบตรงนี้ขึ้นออก แกะง่ายครับ แต่ถ้าสำหรับใครมัดแน่น มัดตายติดไปมันก็จะแกะยากนะครับ ต้องตัด ต้องใช้มีดตัดตรงนี้เลยครับ ติด ติดกับโซ่เลย ติดกับลูกแหเลย อันนี้ผมก็แค่ ดึงห่วงมันออก ง่ายครับ ส่วน ส่วนตาด้านบนนะครับ นี่นะครับที่เราตัดออก ถ้าเราสานเกี่ยวก้อยเนี่ย เราแค่กระตุก กระตุกตาแหนะครับ นี่ครับ มันก็จะหลุดเลย นี่ครับ นี่ครับ จับตาแห กระตุกครับ นี่ครับ ก็หยิบออก นะครับ ก็ตัดตัดแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ แกะไปตัดไปครับ นี่ นี่ที่เราตัดเสร็จแล้วเราแกะ แกะ แกะปมออกแล้วนะครับ ก็จะเป็นตาแหปกติเราเลยนะครับ สำหรับตาสุดท้ายเวลาเราติดลูกแหถ้าใช้แบบวิธีเกี่ยวก้อยครับ มันจะลื้อง่ายนะครับ เวลาเราเปลี่ยนลูกแหหรือเรา จะ ขยับ สานต่อเพิ่มต้องจำเป็นต้องตัดลูกแหออกอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะง่ายต่อการ ทำเพิ่มนะครับ สำหรับวิธีการมัดตรงนี้นะครับ ก็ทำเหมือนคลิปที่แล้วนะครับ เวลาแกะมันก็จะง่ายนะครับ ถ้าเราไม่มัดตายไว้ ถ้าเรามัดตายเราก็ต้องใช้มีดนะครับ ตัดตรงนี้เลย มานั่งตัดตรงนี้ทีละอันทีละอันนะครับ อันนี้เราแค่ ตัดด้านบน แบบนี้ นี่นะครับ อันนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้ เนี่ยเราแค่ ขยับขยับขยับ มันก็หลุดละ นี่ ครับเดี๋ยวยังไง คลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอตัด ไปให้เสร็จก่อน เพราะว่าต้องเปลี่ยนลูกใหม่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ คลิปหน้า จะมาแนะนำอะไรอีก ฝากติดตามชมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ